แม่สื่อแม่ชักหรือว่าพ่อสื่อพ่อชักให้เขาด้วย เพื่อนของกุ้ยเหลียงคนนี้เป็นคนที่ขี้เล่นสักหน่อยครับ วันหนึ่งเพื่อนคนนี้ไปพบหญิงงามตามที่เพื่อนหมายถึงว่ากุ้ยเหลียงร้องขอนั่นแหละ แล้วก็ได้ชี้บอกหนทางเส้นทางที่ให้กุ้ยเหลียงไปไปดูตัวเอง ไปดูหญิงงามคนนี้ด้วยตัวเองนะครับ บอกแผนที่ วาด location ให้นะครับ ถึงเวลาที่นัดหมายกุ้ยเหลียงก็ขึ้นขี่ม้าไปดูตัวเจ้าสาว กุ้ยเหลียงขี่ม้าผ่านไปถึงหน้าบ้านเจ้าสาว ในขณะที่เจ้าสาวนางนั้นรู้ตัวแล้วก็รีรออยู่หน้าบ้าน ในมือเธอถือดอกไม้ ขึ้นมา พอ เจอหน้าหนุ่มกุ้ยเหลียง เขาบอกว่าตอนนั้นนางก็ เกิดไอขึ้นมา เกิดจามขึ้นมาครับนางก็เลยเอา เอาดอก